ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเทอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัว jet jet Grove เนาะซึ่งจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นคำว่า Pilot Glove นะ ซึ่งมันเกิดปัญหาเรื่องบั๊กนะครับ ตัวเกมเขาเลยเอาตัวของ Pilot Glove เนี่ย ทิ้งไปผ่านมาหลายปีหลายเดือนนะฮะ แล้วก็กลับมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อกลายเป็น Jet Glove เนาะส่วนความสามารถก็คือ การที่เรากดสกิล E เนี่ย มันจะเป็นการ random missile นะฮะ ออกจากตัวเครื่องบิน ถ้าเกิดเราไปโดนกลุ่มตรงไหนน่ะ คือคนคนนั้นก็จะปลิวกระเด็นอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่ารุนแรงเนาะ แล้วก็รับยากพอๆกันนะครับ ซึ่งวิธีการรับเนี่ย ผมไม่อาจสามารถทำให้ดูได้เนาะ ก็คือ เนื่องจากว่าตัวเกมเนี่ยผมเข้าไปไม่ได้นะฮะ คือมันต้องรอหลายวันอะผมสร้าง ไอ ดี ใหม่ใช่ไง ก็คือเลยเข้าไม่ได้ ก็เลยแบบว่า มาอธิบายแทนเนาะ แล้วก็เอาภาพพื้นหลังเป็นเกมอื่นแทนฮะ ก็วิธีการรับตัว Pilot Glove เนี่ย ให้ท่านผู้ชมมายังตัวล็อบบี้ก็คือมาตรงแกนกลางของเกมนะฮะ ก็คือแบบสนามนั่นแหละให้เข้าประตูสีสีแดงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมจะต้องสังเกตนะครับ ลูกออฟเนี่ยมันจะตกมาประมาณ สิบ นาที โอกาส drop ตัวลูกออฟเนี่ยจะมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือว่ายากพอๆกันนะอีกนะ ก็คือตัวมันจะ drop เราจะรู้ได้ยังไง มันจะมีเครื่องบินเจ็ตผ่านเรามาเนาะ แล้วก็จะมีอ่าตัว orb ที่ drop มาจากตัวเครื่องบินเจ็ตนะฮะ ก็คือเราต้องเก็บให้ทันนะฮะ แนะนำนะฮะให้เข้าเซิร์ฟ V เนาะ เซิร์ฟ V มันไม่มีคนแย่งนั่นเองนะครับ ก็พอเราเก็บแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบชเนาะ ซึ่งหน้าตาลูกออฟก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะหน้าตาลูกออฟเนาะ โอเค พอเราเก็บแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวแบชแบบที่ขึ้นภาพมาตะกี้เนี่ย แล้วก็จะได้ตัวถุงมืออ่าตัวถุงมือที่ขึ้นภาพตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือถุงมือเจ็ตนั่นแหละนะ ก็ผมอธิบายแค่นี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย อ้อ อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord แล้วก็ติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยล่ะ บาย